โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ฮะ
เดียวนะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนไปคุยกับเขาเถอะเขามีปัญหาอะไรก็คุยซะ มีใครไปทำอะไรเขาหรือเปล่าก่อนดีกว่า
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมโอเค
เก็บอาวุธกับ
หลับหลับหลับ
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยเกล
ใจไปหน่อย
ว่าไงคะ
เกลไม่น่ารอดแล้วเขามาทั้งแก๊งขนาดเนี้ยเกล
สวัสดีค่ะ
แก๊งเกลซวยแน่
ก็ต้องสวนอ่ะ
สวัสดีครับ
ต้องเล่น
สวัสดีค่ะจุกจิกอันนี้หึมใหญ่เลยนะคะ
ค่าขนมมาหนึ่งร้อยบาท
เออ
ค่าน้ำคนสวยร้องเพราะมักมัก
หาเจนไม่ได้เป็นแก๊งเขาค่ะ เจนแค่ใส่เสื้อน้ำเงินค่ะ
ครับ
เขาขำ
เกลเกลเกล
แก๊งหนูมีอยู่ไม่กี่คนเดียวค่ะไม่
น้องเขา
เป็นไรเดี๋ยวหนูตามให้
ขำชินน้องเขาขำมึงชินน้องเขาขำมึง
พี่พี่ๆมาแรงหน่อย เนี่ยมีอยู่ สาม มาแรงให้หมดเลย มาให้หมดเลย หมดยังหมดแล้วใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหม มีแค่นี้ใช่ไหม
กำลังไปกำลังไปรอแป๊บหนึ่ง
ไอ้โกมาก่อนก็ได้เดี๋ยว
คนไหนคุยวะ
มีคนที่ตัดสินใจได้มาหรือยังครับ
กำลังมาค่ะแป๊บนึงนะคะ
รอแป๊บนึงครับ ครับผม
โอเคพี่
ตืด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  ตืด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 
อ้วนอ้วน
นานนะอันนี้นานไหมครับ
ไม่นานค่ะพี่เขาจะถึง
เขามาแล้วครับรอแป๊บ
ขอโทษทีนะที่มาวันนี้ อืมก่อนหน้านี้สงบมากใช่ไหมเจนเพิ่งมาเมื่อกี้เลย
โอ้ไปกันเนี่ยครับเดี๋ยวมายืนเรียงแถวหน้ากระดานได้ไหมครับตรงหน้าผมนะครับเนี่ยเนี่ยครับ
อีเหี้ยมันเยอะนะตรงไหนคะ
ได้ครับมันเนี่ยครับหน้าหน้าผมนะครับที่ย่อๆเนี่ยเออเรียงแถวหน้ากระดานได้ไหมครับหันหันหน้าหา
แล้วมันจะ
หันหน้ามาหา
ให้ยืนหน้ากระดานมันจะให้ยืนหน้ากระดาน
ไม่ต้อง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 
ว่าไงครับเจ้าพี่ไม่พี่มายังอ่ะ พี่พี่เขามา
ไอ้โก มาละ
ยังอ่ะ
รอแป๊บ
แป๊บนึงนะคะยังมาไม่ครบ
ได้ครับได้ครับ
เขาทำอะไรวะ แล้วเขายืนทำไมวะหน้ากระดาน โอ้โหหน่วงเก็บรถเลยเก็บรถเลย
มาแล้วนะ
เออลอยโก
มาถึงยังอ่ะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ใจเย็นปล่อยแม่งรอไป
รีบอะไร
แม่งก็รอได้ปล่อย
ไม่มาติดต่อแต่เมื่อวานนะ
ฮะ
เนี่ยเนาะ
แม่งน่าจะยี่สิบ
เต็มสล็อต เต็มสล็อตแน่นอน ยี่สิบอ่า
ผมขี้เกียจรอแล้วครับ
งั้นพี่พูดกับหนูก็ได้ค่ะพี่พี่มีอะไร
พอดีผมไปเล่นกิจกรรมครับ แล้ว
ค่ะ
เจอสีเดียวกัน
กิจกรรมอะไรคะ
ไม่ หรือแบบที่แบบหรือที่ไหนอะครับ ผมผมเจอผมโดนทักว่าเป็นไปกันใหญ่อะครับ
ฮะ
พอดีผมโดนทักว่าเป็นไปกันใหญ่อะครับพอดี
ใครทักพี่เหรอคะ ทุกคนเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่แก๊งอื่น
แก๊งอื่นเหรอ
ใช่ครับ พอดีเปลี่ยนสีให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ เรื่องสีเหรอคะ
เราจะเปลี่ยนสีให้ให้มัน
แต่มันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะพี่มันก็
แต่ผมแต่ผม
ก็ สีน้ำเงิน
เนี่ยครับผม
พี่ออกฟ้าฟ้านะ
ผมว่าเหมือนนะครับ คนอื่นก็ว่าเหมือน
ใครว่าเหมือน
คือผมว่าสีมันคล้ายกันเกินไปอะครับ บางทีมันอยู่ในเงามืดอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันมันมันคล้ายกันเกินไปอะ
เขาจะเล่นเราเรื่องสีนะ
อ๋อ แล้วพี่อยากให้มันเป็นแบบแนวไหนเหรอคะ แต่พวกหนูสีน้ำเงินนะ พวกพี่สีฟ้า หรือของพี่สีฟ้า
ของผมสี
น้ำเงินเหรอ
ของผมสีน้ำเงาครับ สีน้ำเงา
ใช่ครับของผมก็สีน้ำเงา
ใช่ครับ ไม่เชื่อดูในในแก๊ง leader เลยครับ ในบอร์ดแก๊งครับ ผมเขียนไว้สีน้ำเงา
หืมคืออะไรคะ สีน้ำเงินไม่ไม่ไม่รู้จักค่ะ ไม่เคยได้ยินค่ะ
ยืนกับเกลหน่อยดิ
เอาเป็นว่าเปลี่ยนเปลี่ยนให้หน่อยก็ได้ครับ ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนก็
อืม
ยังยังไงดีครับ
เข้าแก๊ปมัน
อีกอย่าง
ไม่แล้วอีกอย่าง
ที่ชื่ออ้วนซานโตสเขาชอบตีผมเร็วด้วยครับ ตอนเล่นร้านครับ
ตีไวเหรอคะ
ใช่ครับ
แต่แต่ปกติ
ตั้งตัวเลยครับ
ปกติร้านเขาก็จะจับเวลาใช่ไหมคะ ให้ตีอยู่แล้ว
คือชอบเดินมาถูอะครับ แบบชอบเดินมาถูเดินมาไถอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นโดนสิบเลยครับอ้วนซานโตสตบตังค์ผมไป
โอ้พี่อ้วนก็
กูไม่เคยไปทำอะไรมาเลยนะไอ้เหี้ยกูไม่เคยนะ
ไม่เป็นไรมีคนมันซื้อเรื่องเฉย
ก็คือพี่ไม่โอเคเรื่องสีถูกไหมคะ แล้วก็
จริง ๆ มันเคยมีปากมีเสียงกันด้วยอะคือถ้าจะย้อนกลับไปมันก็เคยมีปากมีเสียงกันด้วยครับ
มีเสียงว่าไงบ้างครับ
ตอนที่โกโบยักษ์อะครับ
ได้ได้ยินว่าไงบ้างครับ
เขาบอกว่าตายไปดีครับตายไปดี
เออตายไปดีตายไปดีเนี่ยเห็นไหมหน้ากรอบผมก็เขียนว่าจุกจิกดีจุกจิกดีเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมจุกจิกดีจุกจิกดีจุกจิกดีเนี่ยเห็นไหมแล้วผมเจ็บอะคือมันฟังแล้วมันเจ็บอะตายไปดีตายไปดีตายไปดีอย่างเงี้ยเจ็บจัดเลย
เจ็บตรงไหน
ตายไปดีตายไปดีแล้วครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับตายไปดีตายไปดีโทษทีครับโทษทีครับผิด
ที่โกโบอยากใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
พอจำได้ไหมครับว่าใครพูด
อ๋อจำไม่ได้ครับ
ผมผมต้องจำด้วยเหรอครับ
ถามไม่เฉยครับ
แค่แค่รู้ว่าโดนพูดก็พอพอแล้วไหมครับ
อืม
คือผมไม่สามารถมันรู้ได้หรอครับว่า
ขอโทษครับขอโทษ
ว่าใครเป็นคนพูดอะถูกไหม
เอาผมไม่รู้ไง ผมจะได้รู้ไงเพราะผมไม่อยู่ไงเพิ่งมา
งั้นคุณก็คุณก็ไปถามแก๊งคุณเลยครับว่าใครเป็นคนพูดวันนั้นอะ
เอ้ยวันนั้นใครเป็นคนพูดวะ
ไม่มีนะ
ใครเป็นคนพูดวะเดี๋ยวมึงมาคุยดิใครเป็นคนพูดวะ
พูดที่ไหนก่อน
อีใครพูดปะพี่
เราไม่ค่อยได้เจอจุกจิกนะ
ไม่มีนะ
ไม่มีนะ
ไม่แล้วบัฟบัฟในลูปมันมัน
เอ้ยแล้ว
ไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไงมันบัฟไม่ได้
ไม่แล้วถ้าเออเออถ้าบัฟไม่ได้ทำไมเขาไม่แจ้งไปเลยอะ
พี่คะมันเป็นในหลูปใช่ไหมคะ
ใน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 ลูปใช่ไหมครับ
โกโบยักษ์ครับโกโบยักษ์
ในโกโบยักษ์ใช่ไหมครับ
ตอนตีสี่ครึ่งครับ
โกโบยักษ์นะ
ตีสี่ครึ่งตีสี่
ตอนตีสี่ครึ่งครับ
อยู่เล่นอ่ะ
ใช่
ตีครึ่งด้วยเหรอ
ใครอยู่เล่นพี่ใครอยู่เล่นบ้าง
ตอนตีสี่ครึ่งใครอยู่เล่น ประเด็น
ใครอยู่บ้าง
ไม่ใช่แล้วคนนึง
ตั้งแต่ไปกันใหญ่ยังไม่มีสีเสื้อครับ ยังไม่ลงยังไม่มีเสื้อใส่ครับ
ตั้งแต่ยังไม่มีเสื้อใส่เลยพี่เขาบอก
ตั้งแต่
ไม่ใช่คุณแล้วงั้น
แล้ว
ทำไมไม่มาตั้งนานแล้วมาตอนนี้กูจะรู้ไหมนี่
ตีสี่ครึ่งด้วย ใครเล่นวะ ตอนสี่ทุ่มกูยังมีอยู่สิบห้าคน
สี่ครึ่งไม่พอ ไม่มีชุดใส่ด้วย
แต่ว่าไม่มีใครพูดใช่ไหม
ไม่มี
สสรุปยังไงดีครับ
น่าจะไม่มีใครผู้พี่มีหลักฐานหรือมีอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
เรื่องมันไม่มีหรอครับ
คนอยู่แถวนั้นแม่ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสรุปเอาเป็นว่าผมต้องการให้ให้เปลี่ยนสีครับ
น่า
อ๋อ ก็
ก็คือที่มาก็คือต้องการให้เปลี่ยนสีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมีข้อตกลงยังไงบ้างคะ แบบถ้าไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตีไงครับ
ก็ตี
ก็ถ้าไม่เปลี่ยนสีก็จะตีถูกไหม
แล้วถ้า
ใช่ครับ
แบบว่าถ้าสมมุติพวกพี่พวกพี่ชนะก็คือพวกหนูต้องเปลี่ยนใช่ไหม แล้วถ้าพวกหนูชนะ พวกพี่จะเปลี่ยนไหมคะ
เอาเอางี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดิมพันด้วยสีน้ำเงินกันนะครับ แต่ถ้าใครแพ้ก็ไปใส่สีชมพู เอาไหม
อ๋อไม่สิคะ
ไม่ไม่ก็มาผมก็ต้องเลือกเองได้หรือเปล่า
ถ้าแพ้พวกหนูจะใส่สีอะไร
ไม่ก็คือถ้าผมแพ้ผมก็ไปใส่สีชมพูให้ไง
ไม่ไม่ผม
อันนั้นเรื่องของพี่เลย
อันนี้เราไม่ไม่แล้วแต่พี่สิ
ค่ะ
ปัญหาอะไรที่แบบมาจากอันนี้
ถ้าพี่อยากใส่สีชมพูแล้วแต่พี่เลย
ของแท้ของแท้
ก็แล้วแต่เลยครับจะใส่สีอะไรแต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยต้องเปลี่ยนครับ ตอนเนี้ยต้องเปลี่ยน ตอนเนี้ยต้องเปลี่ยนครับคำเดียวเลยต้องเปลี่ยน
ก็คือพี่จะเป็นแม่สีน้ำเงินถูกไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ งั้นก็ อันนี้ก็ได้ป้าก็เล่นกับเขาก็ได้แล้วก็ถ้าใครชนะก็
ก็ได้นะเล่นได้เล่นได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวรอพอสมาก่อนเดี๋ยวพอสจะมาคุยด้วย
เอาไปนว่าผมเจอที่ไหนผมแทงที่นั่นนะครับ
งั้นตอนนี้ก็เล่นนอกสภาไปก่อนดีกว่านะครับ
ว้าวว้าวลั่นไปไอ้เหี้ยลบตีออน
เอาแม่งดีเอาแม่งดี
เฮียอะไรจัด
แล้วมึงเป็นควายเหี้ย
ควายไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอะไรเหี้ยมึงดื้อเหรอมึงเด็กดื้อเหรอไอ้เหี้ยมึงเด็กดื้อเหรอไอ้สัส
มึงไอ้เหี้ยอะไร
มึงตกกากเลยควายแกมึงตกกากเลยควาย
ไปเฮีย
โง่ไอ้เหี้ย
ไป
ไปจอกไอ้ควายยังมีไอ้มีดอยู่เลยไอ้ควายเหี้ยกาก
มึงไปไหน
ชุบไปคิมแล้วชุบไปคิมแล้วใครคุก
ชุบเพื่อนด้วย
พี่พี่เต้แคนเว้ย
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
ทำที่อะไรออกให้หน่อยครับพี่พี่ครับเอาออกให้หน่อยครับพี่เอาออกให้หน่อยครับรบกวนออกให้หน่อยครับ
ขอโทษครับ
เอาเอาหน่อยพี่เอาหน่อย
ขอโทษครับขอโทษครับ
เอาศพออกด้วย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 
สวนเลยสวนเลย
เอาศพขึ้นรถไป
มันเอาศพเขาไม่ได้ปะหรือ
ได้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 เอาศพขึ้นรถไป
ไม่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 มึงเอาเอาเอา
เปิดเลยนะเปิดได้ค่ะทุกคนเปิดได้ทุกที่จริงเปิดได้ทุกที่เลยเหรอ
เอามามามาในซอยมาในซอยนี่ไงกูทำให้ ตีตีพี่ตีตี
ใช่มันเล่นทีเผลอไงพวกเรามันไม่ยังไม่มีคนเลยทุกคนเขามาเต็มแลนเลย
ไป
เล่นเอาสีเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน
หมดยังตรงกูตรงกูได้ห้าศพเนี่ย
กักกักอยู่สองที่พี่ตอนเนี้ย
เข้าทางไง
เอ้ยซื้อศพมาซื้อศพมาขึ้นรถคนนึงดิพี่
กูมีรถกูมีรถกูมีรถ
ขึ้นรถมาพี่ขึ้นรถมาใครมีรถอ่ะ
ไม่แยกศพแยกศพมาหน่อยพี่
เหลือศพ
เอ้ยเหลือศพหนึ่งว่ะ
เราสามารถบัฟได้ทั้งสองฝั่งเลยใช่ค่ะ
ได้เหลือเหลือตรงที่เก็บรถอ่ะศพหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมาเอาศพก่อน
เอาศพออกไปทิ้งนอกเมืองเลย
อี
ในซอยมีคนเอา
เออหารถเนี่ยขึ้นเบิกรถได้พี่เนี่ยรถสี่ใครอ่ะ
ไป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 
นำสีของพวกมันเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินกี่โมงวะกูงง เฮียถ้ากูใส่สูทอะสีเหมือนมันนะแต่สีนี้ไม่ใช่
ไปด้วยดิใครวะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
สีแม่งเหมือนตรงไหน
ไปเลย ไปเลยไปเลย ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
โทษครับโทษครับ
เอา ขนาดริมตรง
ได้ได้ได้
ไม่คือหนูมองเฉดของเขาเป็นสีฟ้าได้ซ้ำเลย เดี๋ยวดูเลยว่าแบบคนเขาอยากตีอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเราก็อยากตีเหมือนกันอะ
ตรงไหนวินวินมึงเลือกเลย
ตรงนี้
แต่จริงๆมาบอกอยากเล่นก็บอกอยากเล่นนะไม่รู้ว่าบอกสีก็ได้นะ
เราเล่นดีกว่าเหยียดทิ้งไกลวะ
หนูว่าพี่เจนโดนลูกหลงไปเนี่ย พี่เจนใส่เสื้อสีน้ำเงินบูมเนี่ย เอาพี่เจนเดี๋ยวเรา